ดรผมถามงี้สมมติผมถามแทนใจผู้ประกอบการนะสมมติตอนนี้เรารู้แล้วว่าทางสรรพากรก็จะต้องรู้ว่าเงินได้ของทางด้านบริษัทแพลตฟอร์มเหล่านี้ผมเรียก Big Tech แล้วกันนะฮะเป็นเท่าไหร่
ครับ
สมมุติเราไปใช้บริการเขาเราสามารถนำเอาบิลตรงนั้นน่ะมาหักค่าใช้จ่ายได้ไหม
ครับ
สมมุติผมไปใช้บริการตรงนั้นเพราะว่าผมเชื่อว่าตั้งแต่กันยายนนี้แล้วถูกไหมฮะเราจะได้เก็บใบส่งใบเสร็จแล้วไปหักค่าใช้จ่ายได้ตรงนี้ทำยังไงครับ
อ่า ใช่ครับ โอ้ต้องขอบคุณดรวิทย์สำหรับคำถามนี้มากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผู้ประกอบการไทยนะครับที่ จดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หนึ่งนะครับเขามีหน้าที่คนไทยพวกเราอยู่แล้วจริงๆพวกเราก็ทำกันนะครับก็คือสมมุติเราจ่ายไปค่าโฆษณาต่างประเทศนะครับ
อืม
หนึ่งร้อยบาท แต่เขาเนี่ยผู้ประกอบการไทยที่จดแวตนะครับก็เอาแวตมาจ่ายที่กรมสรรพากรเจ็ดบาทแต่เขาสามารถเอา
อา
ร้อยบาทเนี่ยนะครับมาแล้วก็เจ็ดบาทเนี่ยนะครับหนึ่งมาหักค่าใช้จ่ายได้สองถ้าเขาอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเขามาหักเป็นภาษีซื้อได้
อา
นะครับ
อะฮะ
เพราะเพราะฉะนั้นเขาเก็บมีภาษีขายแล้วก็มาหักภาษีซื้อ
อือฮึ
สมมุติว่าภาษีขายเขาไม่มีเขาก็เอาตรงนี้มาขอคืนได้ อันนี้ก็คือเพราะฉะนั้นมันก็ดีกับผู้ประกอบการไทยด้วยนะครับที่จดแวต
อืม
แต่ผมเรียนดรวิทย์อีกอันหนึ่ง
ครับ
สำหรับคนที่บุคคลธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยดูหนังฟังเพลงแต่ถ้า เป็นบุคคลธรรมดาคงไม่ได้ทำธุรกิจนะครับแต่บางคนที่
อาอันนั้นเฉพาะธุรกิจนะ
ไม่ได้จดทะเบียนนิติบุคคล ถูกไหมครับ ก็อาจจะทำเป็นนาย วิทย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทำประกอบธุรกิจก็เราก็ต้องเสียภาษีถูกไหมครับ
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยก็สามารถเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้
ถูกครับ อะฮะ
ค่ะ
ชัดเจน
อันนี้เป็นประโยชน์เลยครับพวกสตาร์ทอัพที่ยังอาจจะเป็นทำเองคิดเองทำเองยังไม่ได้
อืม
คิดว่าจะตั้งเป็นบริษัทก็อันนี้มาหักค่าใช้จ่ายได้นะครับเป็นรายได้ประเภทหนึ่งในการประกอบธุรกิจนะครับอันนี้ก็ผมว่าอันนี้มันก็จะช่วยทำให้เขา
อืม ค่ะ อืม
ลดต้นทุนด้วยนะครับก็อันนี้ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
อืม